เจ้าของร้านเป็นกันเองครับนี่ นะฮะ นายแอ็กเนี่ยใจดีมากนะครับ เป็นเพื่อนกันด้วยแล้วก็เรียนบางยาวด้วยกันมานะครับ FC นะฮะเนี่ยฮะ FC ก็เชิญกันมาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวก็อยู่ร้านนี้ก็ไปดูร้านนู้นเดินไปเดินมานะครับ แต่ส่วนมากตอนคืนอยู่ร้านนู้น
ใช่ใช่ก็จะอยู่ร้านนู้นเพราะร้านนู้นลูกค้าขาจรจะเยอะ
นะ ใช่โอเคเลยนะ FC นะเชิญนะครับนี่ก็โอ้เป็นไง รูดเลยรูดปึ๊บเปื่อยปุ๊บ ทรงผมเท่ด้วย สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่แยกวัดกุยนะครับนะฮะตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อดังอีกชื่อหนึ่งในเมืองกุยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับมาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนายแอ็กนะครับนี่ดังมากร้านนี้นะครับอยู่หน้าแยกหน้าวัดกุยนะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งกันเจอนายแอ็กแล้วครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เจ้าของร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นายแอ็กนะครับหรือเลขาแอ็กของเราเนี่ยนะครับ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ สั่งเตรียมลูกชิ้นมีลูกชิ้นด้วยนะฮะ
ลูกชิ้นด้วย
แล้วเดี๋ยวเราสั่ง เอาเดี๋ยวนี้สั่งขอเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ไม่อะไร
เอาเส้น อากาศเส้นเหรอ
ไวๆไว
เอาเส้นไวๆนี่เดี๋ยวนายเอ็กทำเองเลยนะครับ นี่สูตรเก่าแก่นะครับแม่ทวินนะ นี่ขึ้นชื่อมากร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ดังมากนะ
ครับ
FC
เอาหัวมุดดูด้วยร้อนเบา
แยกหน้าวัดกุยเลย นะ อะไรนะ
น้ำร้อนเบา
น้ำร้อนนี่เนาะดูดิ
เราลองมุดไปดูดิ
อันนี้คือเป็นน้ำแดงนะนี่นะครับ FC แล้วก็ที่ร้านไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวด้วย
ครับ
มีทั้ง
มี
มีอะไรด้วย
ลูกชิ้น
ตามสั่ง
ตามสั่งนะฮะ
ตามสั่งมีซุกี้ครับ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
มีผัดไทยผัดซีอิ๊ว
ฮะ
เปิดตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนครับ
ได้มาจิบกาแฟ <laughs> น้ำชาโอเลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ยามค่ำ นะครับนี่เมนูหลากหลายเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูอากาศไปดูก่อน action
สวัสดีครับ FC ครับก็วันนี้มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ นายแอ๊กนะครับตุ่นละนี่นะครับ เมนูนะครับ
นี่เมนูหลากหลายนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น40 บาทนะครับพิเศษ 50นะ
ครับ เริ่มต้นที่40นะครับมีหลากหลายนะฮะ FC
เกาเหลาก็มี
มีหมดนะครับ
นะแล้วก็
พิเศษก็ตามนั้นไป
นี่อะไรเนี่ย
เอ้ยกล่องปลาก็มีนี่กล่องปลานี่กล่องปลาก็มี
ไหนอะ
นะ
แกงปลาไก่บ้าน
นะครับ
นะครับไม่รู้ว่าปลาตรงไหนวะ
FC <laughs> ไก่บ้านเข้าไปในปลาไง
แล้วก็แกงปลาหมูปลาที่ของแท้ครับแกงปลาหมูปลา
นั่นแหละ นี่
ครับ
ลวกนะครับ FC นี่ นะครับนี่วันนี้เจ้าของทำเองเลยนะครับ FC นี่ นะฮะ ก็ผ่านมาแวะรับประทานกันได้นะครับหน้าแยกวัดกุยนะฮะร้านเนี่ยมาดึกก็คนเต็มแล้วครับนี่วันนี้ผมมาไวหน่อยร้านเพิ่งตั้งนะฮะ นะครับอันนี้คือ ไก่ที่เตรียมไว้แล้วนะครับโอ้เนื้อเน้นๆ FC
อันนี้คือเขาต้มตุ่มมาแล้ว
นะ เรียบร้อยนะฮะโอ้
ต้มตุ่มต้ม
ชิ้นใหญ่มากดู เท่ากับชามโอ้โหใหญ่จริงๆนะ FC นะนี่ครับมาอิ่มเต็มแน่นอนชามนี้คือเท่าไหร่ครับ40 บาท
อันนี้50ครับไม่ไหว
อันนี้ 50 นะครับนี่นะ FC นะว่าไวๆ50นี่พิเศษพิเศษ นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมะระเครื่องนะฮะนี่
อันนี้กำลังผัด
หอมผักชี
ครับถ้าจะไม่เอาก็บอกได้นะมันละครับแต่บางคนก็ไม่ทานแต่ว่า
นะครับนี่ FC นะ
ถ้าใครชอบทานก็สั่งเพิ่มได้เลยครับ
นะฮะนี่
ครับผม
ลูกค้าเหนียวเนี่ยนะร้านเนี้ยดึกๆนี่มาเนี่ยคนเต็มเอียดนะแล้วก็นายแอ็กไม่ได้มีแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวนะครับ มีร้านข้าวต้มด้วย แล้วก็อะไรเกาเหลาเลือดหมูนะกับแก้ม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวตอนรอบหน้าวันนี้เอากินทานก๋วยเตี๋ยวกัน
ครับครับ
ร้านข้าวต้มต้องรอบดึกนะฮะโอเคครับได้แล้วครับ อาการรับ เฮ้ยเอาช่วย
เฮ้ยร้อนจริงอ่ะ
ร้อนดิลิ้นพองอ่ะ
เฮ้ย
จริงร้านนี้เปิดมานานแล้วผมก็มากินอยู่ประจำแล้วตัวหลังก็ไปเปิดร้านข้าวต้มอยู่ทางนู้นทางนู้นนู่นทางด้านนู้นถัดไปนิดเดียวไม่กี่บล็อกนะทางด้านนู้นเลยนะครับ นี่ FC เริ่มเลยกันเลยนะครับ เนี่ยนะ FC นะร้านนี้นะครับชิมน้ำก่อนนะครับเป็นไงเป็นไง
ร้อนเลยดิ
ร้อนเลยหวานเลย
นะครับเดี๋ยวดูว่าอร่อยเปล่านะครับ
ฮะโอ้ย สุดยอดสุดยอด คือ FC นะครับร้านเนี้ยมาต้องชิมก่อนนะครับชิมน้ำก่อนอย่าเพิ่งปรุงเพราะ
แต่ผมเนี่ย เพราะ
บางคนนะชิมปุ๊บก็ไม่ต้องปรุงเลยก็อร่อย
เรื่องจริงนะ
นะครับ สุดยอดทานแล้วร้อนเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ยเนื้อไก่เป็นชิ้นๆเลยนะครับ FC ครับเนี่ยดูดิ
นะครับเดี๋ยว
เยอะมากเลย นะฮะ
กินเสร็จแล้วจะบอกว่าอร่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมยังไม่เติมเหมือนกันนะ แหกหมดเลย
อร่อยครับ FC มาขอน้ำตาลนิดผมชอบกินหวาน
ไปได้เดี๋ยวนะ
นั่นแหละขอแซ่บขอแห้งอะไรพันนั้น
โอ้ยเฮ้ย นี่ไม่ได้ปรุงนะรสชาติอย่างนี้เลยครับ FC ครับ
นะครับ FC นะครับเชิญมานะครับข้ามไฟแดงมาครับคนกุยนะข้ามมาก็เจอเลยนะครับฝั่งขาขึ้นเนี่ยหน้าวัดกุยแล้วครับหาง่ายนะครับ FC
นะครับครั้งแรกนะครับที่ผมมากินที่นี่นะร้านเนี้ยนะครับ FC
เป็นไง ชอบไหมเป็นอาก้าอาสายก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยเนี่ย นะก็ไม่มีฟัน
มันไม่โอ้
<laughs> ได้ดูเส้น
จบเลยจบเลย
ดูเส้นไง ซดน้ำดูเส้น หมดแล้วนะครับเดี๋ยวขอรูดเนื้อหน่อย ไก่นะเดียว ละลายในปากอะรูดปุ๊บหลุดปั๊บเลยอะ
โอ้ย
มา ก็มีเท้าด้วยเท้าไก่นะครับ นะฮะ นุ่มมาก นุ่มมาก FC อันนี้พูดจริงๆนะนุ่มมาก หลุดมาเลยอ่ะ FC กัดปุ๊บหลุดแบบปั๊บเลย นะ FC นะ มุ้ยโทษ หมดอีกแล้วนะครับนะฮะ นะครับ FC นะครับ แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นายแอ๊กนะครับมะระนะครับร้านนี้ดังมากนะครับอยู่แยกหน้าวัดกุยนะครับเชิญมารับประทานได้นะครับ
เยี่ยมครับอร่อยมาก
ครับผมนายแอ๊ก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับสูตรแม่ทวินหรือว่าเลขาแอ๊กนะครับก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ และอาหารตามสั่งไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยมาทานลองแวะมาทานดูนะครับ ก็จะรู้ว่าความอร่อยมันอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวก็สูตรแม่ทวินนี่นมนานแล้วนะ
นานแล้วครับ
นานแล้วนะ
อันนี้คือเราทำกันเองเป็นมาส่วนมากจะทำไปเลี้ยงพระเลี้ยงอะไรส่วนมาก
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วผมก็เลยเอามาเปิดร้านเป็นขายเอง
นี่เปิดมาหลายปีนะ
เลยตั้งชื่อร้านนี้มาขายอยู่ประมาณ7 ปี 8 ปีแล้ว
ได้ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ
ครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านตามสั่งนะครับเป็นร้านเดียวกันนะครับอยู่ร้านเดียวกันนี่แม่ครัวกำลังทำเลย นี่ไข่เจียวปูโอ้ยน่าทานมาก นะครับ อันนี้แม่ครัวกำลังทำอะไรอยู่ครับ เสร็จแล้ว <laughs> นี่ นะครับ นี่กับแก้มกับข้าวทางด้านนี้นะครับ FC